ของหน่วยงานต่างๆนะคะ แล้วก็จะซักซ้อมความเข้าใจเมื่อถึงเวลาที่ท่านประธาน
ของลานพระราชานุสาวรีย์นะครับ เราก็จะมีเครื่องหมายมีสัญลักษณ์นะครับ เป็นลูกศรสีลำดับขั้นตอนแล้วก็ลำดับพิธีในส่วนของการวางพวงมาลานะครับ
ลำดับที่ 5 ลำดับที่ 19 พิธีวางพวงมาลาและจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย
ถวายความเคารพพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทั้งหมด ตรง มือลง เพื่อ
และลำดับต่อไปค่ะเรียนเชิญท่านประธานเข้าประจำที่
คล้ายวันสวรรคต ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ครบรอบ 30 ปี ในวันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ พลเรือน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบรมราชชนนี ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอสว เพื่อกรทางการแพทย์ พระราชกรณียกิจนี้ช่วยยกระดับ เพื่อส่งเสริมการตรวจคัดกรองและรักษาพสกนิกรชาวจังหวัดสงขลา ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ขออัญเชิญสวงสวรรค์โปรดทรงรับทราบถึงความจงรักภักดี
เสร็จสิ้นในส่วนของอย่างที่เราได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่นะคะว่าทุกท่านสามารถที่จะนะคะที่บริเวณหอประชุมอเนกประสงค์วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี
สแกนเพื่อบอกกล่าวความต้องการนะครับแล้วก็
ถามว่าแล้ว set box หรือว่า box set อาหารหวานว่าง ตรงทางออกก่อนที่จะเดินทางกลับได้นะคะเราสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะเพื่อที่จะเราได้นำมาปรับ box set อาหารกลางอาหารว่างเรียบร้อยแล้วขอความ
พระบรมราชชนกที่สุดแล้วก็ยังถวายพระ
นะคะเราก็จะนำทุกท่านนะคะเข้าสู่พิธีวางพวงมาลานะคะในวันที่ 18 กรกฎาคมของทุกปีที่บริเวณที่ในทุกๆปีทางวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีก็ได้รับความร่วมมือนะคะพิธีวางพวงมาลาและจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยตามลำดับ